ไม่เข็ดครับพี่มวยรักมวยชอบเหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะปีเพชรนำชัย
เอาคู่ถ่ายทอดอย่างเดียว
ไอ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 ยอดนำไอยอดนำชัยคู่แรกไม่ถ่ายทอดนะคู่เอาถ่ายทอดช่องห้าใช่ไหม
ใช่ครับคู่แรกเป็น
เอามาที่พี่พี่จำได้ไหม
ผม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 จำไม่ได้
คู่
ก็เต่าเจอแก่นแก้วก่อนคู่แรก
อ่ากอต่อแก่นแก้วเคยต่อยกับช่องเจ็ด
ครับ
อ่าคู่นี้เคยต่อยมาที่จะเป็นคาใจของคนทั่วประเทศวันนั้นดูว่ากอเต่าน่าชนะ
ครับ
ยกห้านี่เดินทำได้ได้เยอะนะครับวันนี้ย้ายมาต่อยลุมพินีซึ่งเป็นมวยถูกทรงถูกตลาดของสนามลุมพินี
ครับ
เกาะเต่าเป็นมวยเปิดเกมมวยจากร้อยเอ็ด ส่วนแก่นแก้วมวยจากนครศรีธรรมราชมวยของมอนมหาลัยนะครับมวยคู่นี้แต่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่กอคมเกียว
ครับ
มวยคู่นี้การทำมวยก็ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานทั้งคู่ระหว่างอีสาน โดยค่ายเพชรสมลึกจากเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ของมอนมหาลัยอยู่กอกลมเกลียวนะครับของ อยู่กับพวกกระดูกเหล็กพวกนี้ครับถือว่าทำมวยดีทั้งคู่มวยคู่นี้เปิดเกมมาเกาะเต่าเดินทะเลาะแน่ส่วนแก่นแก้วจะเป็นมวยตั้งรับออกอาวุธจัดจ้านฝีมือเหลี่ยมตัวดีครับแต่วันนี้จะต้าน เกาะเต่าอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบจะเหมาะฝีมือก็ไปอยู่ที่แก่นแก้วก่อนนะครับสามยกนี้ไปก่อนแน่ลีหนึ่งแล้วก็ซื้อขายได้ คู่นี้ครับถ้าเกาะเต่าเดินช้าก็มีสิทธิ์ได้คู่นี้ผมชอบความเป็นมวยของแก่นแก้วครับน่าจะดีกว่าเกาะเต่าครับ
ครับ คู่ที่สองถ่ายทอดเป็น
เอาไปที่คู่ปีใหม่
อ่าปีใหม่
ปีใหม่เอราวัณนะครับต่อยเพชรโบสเอ้ยปีใหม่
แมกนัม
แมกนัม พูดถึงคู่นี้นะครับ ของคนรุ่นใหม่นี่ต้องเป็นปีใหม่ นะครับแมกนัมนี่เป็นมวยเก่าแก่ลายเต็มตัวมาแล้วครับ คู่รู้สึกว่าจะเป็นมวยเชฟบุญธรรมเก่านะครับมวยตัวนี้ครับ
พระส่ง
นะ
ต่อยน้องโรส
ครับ
ต่อยเลยาต่อย
อ่าครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยถือว่าเจ้าแมกนัมนี่ผ่านมาชกชนกว่านะครับ
ครับ
ส่วนเจ้าปีใหม่ตอนเด็กๆนะครับร้อยปอนด์นี่ถือว่าชื่อมาก่อนตัวเป็นค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทย แต่แต่ว่าหยุดหายไปนานถ้าคนเรานะครับชอบเล่นของสดๆนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ปีใหม่นะครับลูกเหนียวเหนียวดื้อดื้อเดินเกาะไปเรื่อยส่วนเจ้าแมกนัมนี่ไม่ชอบเข่าครับเป็นมวยตั้งรับดีไม่ชอบมวยเกาะติดเดินฟัดเดินตีไม่ชอบตรงนี้แต่ถ้ามายืนคุยเหมือนผมยืนคุยอย่างนี้ครับ สบายต่อยสิบยกก็ได้แต่วันนี้ครับเป็นมวยที่ถ้าทางบางลีทำการบ้านมาดีๆครับผมดูแล้วมีสิทธิชนะแมกนัมได้ครับเปิดเกมเดินทะเลาะไปเรื่อยครับ
อืม
ใช้ความสดครับบทความเก่านะครับคู่นี้ผมชอบที่คนรุ่นใหม่ครับปีใหม่เอราวัณครับจะชนะแมกนัม นักบินอะไรยนต์ครับ
เออแล้วมันมีคู่โพสีใช่ไหมพี่
มีซันโว
ซันโวกับโพสี
ครับโพสีคู่นี้นะครับบางคนก็งงว่าโพสีมาจากไหนเขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้
นั่นสิครับ
โพสีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพิ่งชนะมาจากราชดำเนิน
ครับ
นะครับไฟสุดท้ายวันนั้นรู้สึกชนะพลิกด้วยนะครับ วันนี้มาต่อย ซันโวนะครับผมดูว่าความดื้อความเหนียวเนี่ย วันนั้นผมดูแล้วเจ้าเพชรโพสีก็เจ้าโพสีอ่ะต่อยขโมยเข่าผมดูแล้วร่างกายเพิ่งกลับมาหายใจไฟแรก
ครับ
ก็ไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นี่เป็นไฟที่สองส่วนเจ้าซันโงนี่ต่อยตลอดนะครับเป็นมวยที่เปิดเกมมวยของน้องบูมเด็กเซียนเขาครับแฟนคลับเขาเยอะนะครับทำมวยมีคุณภาพอีกค่ายหนึ่งเขาน้องใหม่ของเมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่ามีคุณภาพของบูมเด็กเซียนเขาผมชอบที่ซันโวนะครับมวยคู่นี้ชอบที่ซันโวครับเดินเกาะติดคิดตังค์นะครับ เอาราคานำหน้าอาวุธตามหลังครับมวยคู่นี้หน้าเสือแข็งราคาขึ้นมาซันโวแข็งแน่ชอบที่ซันโวครับ
คู่เอกน่ารักสดไหม
คู่นี้ครับน่ารักกับเจ้าบิ๊กแบงค์ครับออกน้ำหนักร้อยยี่สิบห้านะครับแต่วันนี้เจ้าบิ๊กแบงค์มาร้อยยี่สิบหกส่วนเจ้าน่ารักก็มายี่สิบหกจุดสี่ลดไปจุดสี่คู่นี้ได้ปรับมาเป็นร้อยยี่สิบหกนะครับ แฟนมวยทางบ้านเห็นน้ำหนักตอนแรกของร้อยยี่สิบห้า อาจจะงงๆนะครับแล้วก็กินช่างร้อยสามสิบ คือเป็นกฎของสนามมวย เวทีราชดำเนินกับลุมพินีครับเป็นเวทีมาตรฐานว่าต้องมีมวยร้อยสามสิบปอนด์ขึ้นเพื่อไปต่อยอดกับต่างชาตินะครับก็ต้องเอามวยคู่นี้ครับน้ำหนักเยอะที่สุดก็คือ
อนุรักษ์บัวใหญ่ไหม
ครับอ่าช่างนอกร้อยยี่สิบห้าเอ้ยร้อยยี่สิบหก
ครับ
กินช่างร้อยสามสิบนะครับมวยคู่นี้นะครับ ผมดูแล้วเจ้า <coughs> บิ๊กแบงค์นะครับได้เก๋าเกมนะครับดูเนื้อตัวดีนะครับ
ครับ
ตัวได้เจ้าปูครับมนศักดิ์สิงห์มนศักดิ์ไปทำให้นะครับอยู่ค่ายชอโคยสุซึ่งทำมวยค่อนข้างมีคุณภาพดูที่ไฟหลังครับเจ้าบิ๊กแบงค์ต่อยอดเพชรดูเนื้อตัวคนละเรื่องครับกับสมัยก่อน
ครับ
ตอนก่อนๆนี้บิ๊กแบงค์มาจากกระถังเบียร์เลยกลมบักเลยครับแต่ตอนนี้มีซิดพงซิดแบกมาดูเนื้อตัวดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จังหวะฝีมือนี่ผมดูแล้วบิ๊กแบงค์ก็ ไม่เป็นสองรองใครนะครับพวกเหลี่ยมจัดจัดจ้านนะครับ ส่วนเจ้าเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยขึ้นมาใหม่เลยครับ มวยคู่นี้ของพี่เล็กครับแสงมรกตเขานะครับเจ้าน่ารักนะครับฟังว่าเด็กน้อยนี่คือน่ารักแล้วครับ น่ารักตัวนี้ครับเป็นมวยที่มวยซ้ายอาวุธรุนแรงครับมีหมัดมีศอกนะครับเหนียวผ่านของหนักเริ่มเริ่มปะทะมวยเบอร์ดีๆแล้วก็จะชนะเจ้าเพชรลภามาครับที่เจอหินก็คือเจ้าเพชรลภาก็จะต่อยมวยมาครับ ยังไม่ปะทะพวกโชคดีพวกเดชฤทธิ์พวกนี้ยังน่ารักยังไม่ถึงยังไม่เคยปะทะมาครับนี่เป็นด่านที่สองของน่ารักนะครับเป็นบทพิสูจน์ว่า น่ารักจะขึ้นมาเป็นมวยเอกของสายเกียรติเพชรได้ไหมนะครับวันนี้ถ้าน่ารักผ่านบิ๊กแบงค์ได้ครับ ตัวปะทะเพียบนะครับ
เช่นใครบ้างครับเช่นโชคดีเดชฤทธิ์
อันนี้เวทเล็กกว่าครับมันก็ต้องไปชุดด้วยเลยครับไปวิว ร้อยยี่สิบหกนะครับไปวิวเพชรโกศลนะครับไปเจ้าล้นไปเจ้ารณชัยร้อยยี่
ถ้าผ่านแต่ต้องผ่านพี่แบงค์ให้ได้ก่อน
ครับต้องผ่านต้องผ่านตัวนี้ได้ก่อนครับเจ้ารณชัยก็มีร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับมวยคู่นี้ครับเป็นบทพิสูจน์เลยครับว่ามวยสร้างของในสายเกียรติเพชรคือเจ้านารักนะครับจะเป็นมวยดาวรุ่งแห่งปีได้ไหมนะครับ ก็ผ่านวันนี้ได้ผมก็คิดว่า จะน่าปีหน้าครับน่าจะทะลุมาอยู่แถวหน้าของสายเกียรติเพชรนะครับ คู่นี้ผมยังชอบความสดของเจ้าน่ารักครับ ปีทั้งปีเพิ่งไปสะดุดแพ้เจ้าของเจ้าเบี้ยวอ่ะ ไอ้สมันสร้างมันจ้าเพชรอำนาจครับเพิ่งไปแพ้เพชรอำนาจแล้วแล้วชนะมาตลอดครับมวยคู่นี้ครับผมชอบไปที่เจ้าน่ารักครับตอนนี้ครับสดบทเขาเหมือนเดิมซึ่ง
เพชรอำนาจ
นักเล็กสิงห์มรกตครับสอนที่ภูเก็ตถือว่าเป็นมวยคุณภาพผมชอบไปที่น่ารักครับ
ครับผมมวยหูยังมีอยู่ไหมพี่
นี่ครับ
เบอร์อะไรพี่
ถ้าติดต่อเบอร์หูผมครับสายตาหรือจะสู้สายตรงนะครับติดต่อไปครับท่านแฟนคลับแฟนมวยตู้นะครับต้องการตัวช่วยหน้าทีวีก็ติดต่อเบอร์กลางนะครับศูนย์ แปด สาม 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 ห้า สี่ ศูนย์ สามครับศูนย์ แปด สาม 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 ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สามครับมวยหูตีสุวรรณครับสโลแกนสายตาหรือจะสู้สายตรงนะครับฝากด้วยครับ
ขอบพระคุณครับพี่ตีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ